แป๊บเดียวเดี๋ยวเขาจะแบกมาแบกมาเยอะๆแบกมาเยอะๆ โยมเป็นแสนไม้จิกเนาะ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ <coughs> อ่าโยมที่นั่งที่นั่งเนี่ยนั่งไปก่อนเนาะ เดี๋ยวให้คนที่ยืนนี่รับไม้จิกไปก่อน นะจะได้ครบทุกคนหรือเปล่า น่าจะครบอยู่ เพราะมีจำนวนมากเอานิมนต์ให้เอาไม้จิกออกมาเลยใส่กระสอบกระสอบนะมาวางแจก ทหารไปไหนทหารมาช่วยกันหน่อย นะทหารมาช่วยกันหน่อยทหาร ทหารอากาศไปไหนกลับไปแล้วมั้ง นะให้ขอทหารมาช่วย ช่วยแจกญาติโยมโยมนั่งอยู่เฉยๆเลยโยมเดี๋ยวเราจะเดินแจกทั้งหมดเลย ถ้าโยมยืนอย่างนี้ไม่ได้เลยโยมต้องนั่งลงแล้วก็เดี๋ยวพระจะแจกให้ นะพระจะแจกให้